เหลือเท่าไหร่นะเหลือเท่าไหร่นะ เอาให้ชัดๆที่เหลือเท่าไหร่
ฮะ
เหลือเหลือห้าใช่ไหม
ครับผม
มาแล้วเท่าไหร่
มาแล้วสิบสาม
เอาบวกเลขผิดแล้วเนี่ย
สิบแปดดวงติดความร้อนแล้ว
ถูกอยู่ใช่ไหมโอเคเออถูกแล้วนะโอเค
เอาแล้วเดี๋ยวเทเราไหม
กินน้ำมันนี่ตอนเดี๋ยวค่อยเท
ตอนนี้หลุมที่เท่าไหร่นะสิบ
หลุมที่สิบสาม
สิบสาม
จะขึ้นหลุมที่สิบสี่
เหลืออีกห้าเป็นสิบแปดเนาะ
เออ
อืมแต่ว่าลูกหมดไปแล้วหกร้อยแล้ว หกร้อยถุง <laughs> ตอนนี้พักกินข้าว <laughs> พักกินข้าวอยู่
เออ
ครับ ตอนนี้กำลังถ่ายทำช่อง YouTube ได้นี่ช่อง YouTube นะครับ
รายการส้มตอนวัน
ใช่ช่อง YouTube ท่านต้อง
วันนี้เราไม่กิน
ท่านต้อง
นะ
พูดด้วยคำสุภาพนะมีมารยาทหน่อยนะครับมันออกสื่อนะครับออกสื่อ
ครับครับผม
ท่านใดที่ติดตามช่อง YouTube กดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะ
ครับผม
ช่องศิลโกธานะครับ
เออ โกธานี่มีน้ำแต่คนของแท้เด้อสารวัตรพิสเบีย
ช่องศิลโกธานะครับ
คณะโกธานะฮะ ทุกนี่นะโกธาโกธาศิลโกธานี่ เจอ
ร้อยเวรพนักงานสอบสวน
อืม
หลวง
อันนี้อาหารกลางวันนะครับ เพิ่งจะได้ทานอาหารกลางวันอันนี้คืออะไรครับเนี่ย อันนี้อะไรเนี่ย
ทอดเอ่อรวมมิตร
ทอดรวมมิตรนะครับ ทอดรวมมิตรนะครับ
ทอดเอ่อเป็ดทอดเนื้อทอดทอดรส
อันนี้นะครับ ทอดรวมมิตร ถ้าหากว่าใครสนใจติดต่อทางไหนครับเนี่ย มีไลน์แมนมีอะไรไหมเนี่ย ติดต่อได้ไหม
เอ่อไม่
ไม่มีใช่ไหม
ไม่
ไม่มีทำกินเองนะครับ
ทำกินเอง
ทำกินเอง
คุณนาย
คุณนายทำให้
คุณนายเจ้าของอพาร์ตเมนต์
เจ้าของอพาร์ตอ๋อแต่อพาร์ตเมนต์อพาร์ตเมนต์โชคบัณฑิตยังว่างอยู่นะครับ
โชคบัณฑิตอพาร์ตเมนต์
ยังว่างอยู่อ่าโอเค
ห้องเต็มเต็มหมดเลย
เต็มหมดเลยถ้าพวกเราไปเต็มนะครับ แต่ถ้าคนอื่นไปว่างอยู่
เออ ชน
โอ้ไม่เอาคนละสีผมไม่ชน
เขาไม่ชนครับคนละสี
คนละสีไม่เอา
เออเมื่อวานในสามใบมานั่งกินนี่ดีว่าล่ะ
อันนี้คืออะไรครับเนี่ย
มันมาถามว่า
ส้มตอนใช่ไหม
ตอน
ส้มตอนเจ้า
ว่างมื้อเนี่ย
เจ้าเดิม
ดอนโมง
ดอนโมงอีสานโภชนา
นัดกัน วานนี่กับนัดมื้อนี้กับนัดมานี่มื้อนี้นี่ถ้าเป็นมื้อนี้ไอ้พงมันบ่ว่าง ที่ไปหาหลาน
นี่ดื่มน้ำชา
เขาก็เลยมาเมื่อวานนี่ เลยแบ่งกันสองไอ้หนึ่งมาวานนี่
นี่ นี่นี่ให้เห็นชัดๆนะครับ
เลยบ่ครบหกอีกจ้า
ส้มตอนนะครับ
ตอน
โอ้กลิ่นออกเลย อืม อืมกลิ่นออก
พวกเขาก็เลยซุ้มฝีมือรุ่นเดียวกันก็เลยได้มาน้ำกันนะ
จานเดียวกัน
แบ่งกลุ่มแบ่งกลุ่ม
พริกสดพริกสดไปเอามา
เออ
ขอเราสื่อเราไปเลย
กระเทียมครับกระเทียม ดรสอนกินกระเทียมอย่างเดียวกับข้าวพอไม่ต้องกินมั่ม
อยู่เราเป็นไว้เห็นแนวกิน
นี่ข้าวเหนียวนะครับนี่กระติบข้าวเหนียว ยังร้อนๆอยู่เลย
มันห่อนให้บ่หรอกว่ามันบ่มันเย่หมดเลยหรือ
ยังร้อนๆอยู่เลยนะครับนี่เห็นไหม นี่ยังร้อนๆอยู่เลยนะครับ ข้าวข้าวเหนียว
เอาไว้นี่เอาไว้น้ำกันบัดนี้สิได้เอาใส่แก้ว
อืม
อันนี้
เออแม่นเนาะ
ใส่ใส่แก้ว
อืม
แอดมินเป็นคนนึ่งมา
อืมมีหนึ่งมา
แอดมินศิลป์นึ่งมา
อืมอืมสินโยธา
มินสินโกธา
อืม
แต่ว่าเกี่ยวเพี้ยไม่ได้เอามา
เออ <laughs> มีแต่เกี่ยวบอง
อืม มีแต่เกี่ยวบอง อร่อยด้วยกันนะครับเชิญครับ
อ่าเด้อ เจ้าคือบอกนี่เนี่ยพร้อมนั่น
อันคนบ่เอาสมตอนเดี๋ยวมาทำมันนะ แบ่งไปเพิ่นนะ
เอามัมบ่เอามัมบ่
ละ
แค่ที่ พากันกินมัมบ่มาแบ่งเอามา
แบ่งไปเพิ่นนะ
หลายอยู่ตัวหลายอยู่
แบ่งไปเพิ่นนะ
มามา อืม
ส้มตอนไหม
อ๋อไป
มามามาเอา
เอาไปเพิ่นนะ นั่นเข้าใจ
ขอส่วนเอาส่วนหนึ่งตะโกนใส่กล่อง
นี่โถเลยครับ
ส่วนเอานี้
เอาเอาซ่อน
ใส่นี่เพิ่นส่วนหน่อย
ซ่อนสดไหม
เอาแบ่งให้กัน
อืม
โอเค
ไป
โอเค
โอ้โชคดีอยู่ อ่ะ
เอาแค่นี้ เอามาเอาแบ่งกันกิน เอาหม่ำกับทอด
อืม
อืม โอ้กล่อง
ฮะ
โอ้ยกล่องอ่ะ
นี่ก็มาจากอีสานโภชนา
ครับ
โดยท่านธนวิทย์นะครับออกซื้อเล่น
รสชาติดีนะครับรสชาติดี
รสชาติดีเสียทีไม่มีพริกครับ
เอา
ต้องกินอย่างนี้ครับ
นี่แล้วปลาร้าบอง
อืม
อืมนี่ของแท้นะครับนี่ของแท้
อืม อืม
อืม มันไม่ยากพักเกษตรอยู่แล้วเนี่ย
เออ
อันนี้ ใช่ไหม
อืม
ยอดพักเกษตรไหม
ลูกบ่ขึ้น
การเก็บ
ใบกล้วยปะ
อืม
ลายจะได้จะได้งาผักเกษตรตึง
เนาะ สีเดียวกันไหมเนี่ย
เฮ็ดดิ
นี่เดี๋ยวกัน เพิ่นกินข้าวอยู่ไม่ต้องไปรบกวน
อืม
เดี๋ยวว่าไปห้าเนี่ยเด้อ
ลูกบ่ขึ้น
อืม
ได้กินแล้ว
กำลังกินนะ
นี่ล่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวให้เขาอันลุกก่อนแล้วจะไปใส่
อืม
อืมก็เลยเนาะ
อืม เผ็ด เผ็ดกระเทียม
อืม
ไปกินกระเทียมเผ็ดไหม
แซ่บด้วยเดียว
อีกก็ก็
อืม
เอากระติบข้าวมาด้วยนะครับ
<laughs> เงืดอะไรไม่บอกผู้ใดละ
อาหารอย่างอื่นก็มีแต่ว่าเราติด
อืมวันนี้
ข้าวเหนียวนะครับติดข้าวเหนียวอย่าว่ากันเด้อ
อืม อืมร่างมันแซ่บ วันนี้มาดีก็กินข้าวกับเจียว